นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลธรรมศาลาที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธรรมศาลาเขตหนึ่งโปรดเลือกนายโกวิทพบสุภาพหรือช่างวิทย์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามและนางบุญเรือนพบสุภาพเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่และนายปฐมค้าผลเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าผู้สมัครกลุ่มพัฒนาชุมชนขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องโปรดเลือกเบอร์สิบสามเบอร์สิบสี่และเบอร์สิบห้าขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลธรรมศาลาเขตหนึ่งซื่อสัตย์จริงใจชอบพัฒนาจิตอาสาตรงไปตรงมาต้องเบอร์สิบสามเบอร์สิบสี่และเบอร์สิบห้าขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องเลือกนายโกวิทพบสุภาพหรือช่างวิทย์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามและนางบุญเรือนพบสุภาพเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่และนายปฐมค้าผลเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธรรมศาลาเขตหนึ่งโปรดเลือกนายโกวิทพบสุภาพหรือช่างวิทย์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามและนางบุญเรือนพบสุภาพเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่และนายปฐมค้าผลเบอร์สิบห้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
เบอร์สิบห้า
เดอะทิด ดอทคอม
เบอร์สิบห้าในนามผู้สมัครกลุ่มพัฒนาชุมชนพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นเลือกนายโกวิทพบสุภาพหรือช่างวิทย์กาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามและนางบุญเรือนพบสุภาพกาเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่และนายปฐมค้าผลกาเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธรรมศาลาเขตหนึ่งโปรดเลือกนายโกวิทพบสุภาพหรือช่างวิทย์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามและนางบุญเรือนพบสุภาพเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่และนายปฐมค้าผลเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
ยี่สิบแปดมีนาคมเข้าคูหากาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสี่และเบอร์สิบห้า
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี